เอาล่ะ สวัสดีค่ะคุณเสรีสุวรรณภานนท์
สวัสดีครับอาจารย์เสรีนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อดีตสมาชิกวุฒิสภา
อ่า
ครับ
ไหนๆท่านเคยเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็คงจะไม่ถามเรื่องร้อนไม่ได้ ว่าด้วยเรื่องสมาชิกวุฒิสภาที่เป็นประเด็นร้อนแรงกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ
คุณเสรี
ครับ ก็คงจะต้องทำให้กระจ่างนะฮะ
อ่า
จ้าค่ะ
ว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ประชาชนให้ความสนใจอย่าง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาก เนื่องจากมันเห็นถึงว่าระบบการได้มาซึ่งตัวแทน
อืมอืม
ของประชาชน ไม่ว่าจะมาในเรื่องของการเลือกตั้งโดยตรงหรือว่าการเลือกทางอ้อมเลือกส
ค่ะ
ครับ
วก็เลือกตามสาขาอาชีพ เรื่องเหล่านี้ถือว่าเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อมีปัญหา ในเรื่องเหล่านี้สิ่งที่ จะทำให้ประชาชนเชื่อถือเชื่อมั่นเนี่ย
อืมอืม
ก็คือกกต.
อืม
ถือว่าเป็นองค์กรหลัก เป็นองค์กรสำคัญที่ต้องหาคนดีๆเข้ามาทำหน้าที่ในสภา
อืม
ค่ะค่ะ
นะเมื่อเกิดปัญหาขึ้นกกต.เนี่ย เป็นตัวหลักเลย
อืม
อืม
นะดังนั้นเนี่ยเมื่อยังไม่กระจ่างเนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์และความเชื่อมั่นที่
อืม
ครับ
มีต่อวุฒิสภาเนี่ยมันก็จะลดลดน้อยถอยลงไป
พอพอเราพูดแบบนี้กกตเขาก็บอกทำอยู่นะเนี่ยโอ้โหแต่เรื่องมันเยอะเหลือเกินเนี่ยนะมันก็คืบหน้าไปอยู่แต่คนก็บอกทำไมคืบหน้าหน้าแบบมันดูช้าจังเลยเนี่ยอาจารย์เราจะบอกกกตเขายังไงมันควรจะต้องทำอะไรแค่
ค่ะ
คืออย่างนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้คำว่ากำลังทำอยู่เนี่ย
ไหนยังไง อ่าฮะ
ค่ะ
มันทำอะไร
อ่า
เพราะว่าไอ้คำว่าทำอยู่เนี่ยมันต้องทำตั้งแต่ ตอนมีหน้าที่ที่จะต้องทำตั้งแต่แรก
ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่บอกว่าครบปีหรือยังเวลายังเหลืออีกปีนึงเนี่ยนะฮะที่สามารถจะทำได้ในช่วงเวลาดังกล่าว
อ่าอ่า
ครับ
ไม่ใช่ คุณต้องทำตั้งแต่วันแรก
คือด้วยความ
ค่ะ
นะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆภายในหนึ่งปี
รวดเร็ว อ๋อ อ่
ค่ะ
ไม่ใช่พอครบหนึ่งปีแล้วบอกเฮ้ยกำลังทำอยู่มันไม่ใช่
า อ่า
อ่าอ่า
อ่า
นะครับตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกกตก็ก็ไปหาเหตุผลตรงนี้มาเนี่ยนะครับมันมันเลยทำให้เหมือนกับว่าตอนแรกๆไม่ต้องทำอะไรก็ได้เหรอ
อ่า อืมอืม
ค่ะ
นะครับตอนนี้กกตต้องเร่งทำตั้งแต่แรกเลยแล้วมาจนปัจจุบันด้วยนะครับ
อืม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 
อืม
อืม
อ่า
เอาล่ะ อันนี้คือกระบวนการตรวจสอบ แต่ทีนี้มามองถึงการทำหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาในปัจจุบันค่ะ
เออบทบาทเนี่ยต่างกันไหมกับยุคท่านเนี่ย
บทบาทเอ่อกับท่านเนี่ยท่านมองท่านมองสวชุดนี้ยังไงบ้างคะ
คือถ้าไปเทียบเนี่ยเดี๋ยวมันก็เหมือนกับเราไปยกตัวเอง
อ่าอ่า
เอาไม่ต้องเทียบก็ได้เอาเอาท่านมองชุดนี้ยังไง เพราะว่าเอาตามที่เขาคนเขาพูดกันคือว่าเอ๊ะเออเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยดูจะอ่อนด้อยกว่ายุคท่านมันก็ต้องเปรียบเทียบอะนะเพราะว่ายุคนี้ดูจะแบบเหมือนข้อกฎหมายอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยแม่นแล้วก็ไม่ค่อยมีคน มี มีความรู้ด้านกฎหมายเท่ากับยุคสวยุคท่านนะคะอันนี้ขออนุญาตเปรียบเทียบ
คือหลักเนี่ยนะฮะหลักเนี่ยบางที
อืม
อืม
เราอาจจะมาจากสาขาอาชีพมาจากในหลายๆส่วนหลายๆฝ่าย
อืมอืม อืม
ความรู้อาจจะไม่เท่ากัน
ค่ะค่ะ
อืม
นะแต่ประสบการณ์เนี่ยมันจะแตกต่างกัน
ค่ะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในการทำหน้าที่เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญนะครับนอกจาก ความรู้ที่มาจากวิชาชีพที่ตัว
อืม
อืม
เองเรียนมาก็ดีหรือทำงานมาก็ดีแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญของการทำหน้าที่วุฒิสภาต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง
อ๋อ
อืม
นะครับไม่ใช่ทำอะไรก็ตามโผหมด
อ๋อ
อืม
จะเลือกอะไรก็ตามโผ
<laughs>
อืม
ค่ะ
ลงคะแนนก็ตามโผ
ค่ะ
นะคือไปไปมาๆเนี่ยประสบการณ์ที่แต่ละคนบอกอ้างว่ามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับเลยไม่ได้เอามาใช้
อ่า
อืมอืมอืม
นะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าพอมาตามโผเนี่ยนะครับ
นี่พอ อืม
ความอิสระไม่มีเนี่ย
อืม
อืม
ไอการที่จะ
อืม
หาคน เข้ามาด้วยความเห็นพ้องต้องกันเนี่ยมันไม่มีกลายมามาตามใบสั่งก็คือเอ่อมาจากเอ่อคนที่สามารถสั่งได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ฮะ
นะฮะมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นขาดไอ้ไอ้ไอ้
แหม เดี๋ยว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 
ขาดโอกาส
เดี๋ยวสวชุดนี้เขาฟังเขาก็จะบอก เมื่อก่อนก็มีนะครับมีวิปจะมาวิปสววิปเนี่ยเป็นคนเป็นคนบอกโผหรือเปล่าหรือยังไงบทบาทของวิปเนี่ย
คือต้องเข้าใจก่อนว่าวิปเนี่ยนะหรือไอ้ไอ้ไอ้กรรมาธิการกิจการสภาเนี่ย
อ่าอ่า
มันเป็นเรื่องของการบริหารกิจการงาน
อ่
ค่ะ
นะในกระบวนการทำงานแต่ไม่ได้ให้ไปตัดสินใจแทน
า
อ๋อ
อ่า
นะไม่ใช่บอกมีวิปแล้วชี้บอกเอ้ยจะต้องลงมติอย่างนั้นอย่าง
อ่าอ่า
ค่ะค่ะค่ะ
นี้ไม่ใช่วิปไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนั้น
อ่า
ค่ะ
อ่า
แต่วิปสามารถไปจัดระเบียบจัดกระบวนการจัดการทำงานไอ้นี่คือหน้าที่ของวิป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะแต่ไอ้การที่จะตัดสินใจอะไรนั้นต้องเป็นตัวของตัวเอง
อืม อ่า
อ่า
อ่าแล้วสมัยขออนุญาตถามยุคท่านเนี่ยมีไหมมีแบบอ่ะ
อืมอืม
นะ ยตินี้เราจะต้องแบบนั้นแบบนี้
คุยกันก่อนไหมคะแล้วลงมติเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อคุยอาจจะเป็นแบบว่าไม่ใช่ใครสั่งแบบว่าในกลุ่มในกลุ่มก้อนของสวกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อาจจะเมื่อก่อนจะมีอะไรสี่สิบสว
อ่าอ่าอ่า อ่าใช่ใช่
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับวิธีการทำงานมันยังไง
ในกลุ่มเนี่ยนะฮะอาจจะมี
อ่า
อ่า
นะครับแต่การที่มีกลุ่มเนี่ยไม่ใช่กลุ่มเป็นแพ็คใหญ่ๆ
ค่ะ
อ่า
ในกลุ่มเนี่ยส่วนมากก็มาจากกรรมาธิการ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในแต่ละกรรมาธิการนะครับที่ไปอยู่ร่วมกันเนี่ยเวลาจะทำงานทำอะไรเนี่ยครับนอกจากงานในกรรมาธิการตัวเองแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังสามารถปรึกษาหารือร่วมกันในกลุ่มได้
อืมอืม
อ่า
นะครับแต่จะไม่มีใบสั่งออกมาลงคะแนนกันเป็นแพ็
อืม อืมอืมอืม
อ่า
คใหญ่ๆเลยนะครับ
อืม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 
อ่า
ซ้ายหันขวาหันอย่างเงี้ย
เพราะบางเรื่องก็เห็นไม่ตรงกัน
เออไม่ไม่ตรงกันบ่อยฮะ
ค่ะ
อ่า
ผมผมเนี่ยอภิปรายหลายเรื่องที่
<laughs> ค่ะ
ที่กรรมาธิการเสนอมานะ
อืม
เออ
ฮะที่เขารับผิดชอบรายละเอียดอะไรมาผมอภิปรายไปล่วงไปหลายคนแล้ว
อ่า
ไปหลายเรื่องแล้ว
อืม อืมอืม
นะฮะ
อ่า
ค่ะก็ถือว่ามีความเป็นอิสระมากกว่านั่นเองอะนะคะ
มากกว่าฮะมากกว่า
อ่าท้ายที่สุดเนี่ยอยากให้คุณเสรีเนี่ยอวยพรแนวหน้ากับคุณผู้ชมของเราหน่อยค่ะ
คือแนวหน้านี่ก็ถือว่าเป็นสื่อมวลชนที่ ดำเนินกิจการงานใน ในเรื่องงานสื่อเนี่ยมายาวนาน
ใช่ค่ะ
นะมาจนถึงบัดนี้ถึง สี่สิบหก ปีแล้ว
ค่ะ
นะด้วยความเป็นสื่อมวลชนที่มีระยะเวลาที่ยาวนาน เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชน เป็นสื่อที่เป็นองค์กรหลักในการที่จะเอาข้อมูลข่าวสารต่างๆไปสู่สาธารณะ
ค่ะ
ให้ประชาชนรับรู้รับทราบ
ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นสื่อมวลชนที่เป็นเสาหลักอีก อีกสื่อมวลชนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็ขออำนวยพรให้ สื่อมวลชนโดยเฉพาะในหนังสือพิมพ์แนวหน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
หรือในแนวหน้าออนไลน์ทั้งหลายที่
ครับ
ได้ทำธุรกิจงานทางสื่อมาในช่วงปัจจุบันนี้มีความประสบความสำเร็จต่อไป ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปด้วยครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์เสรีสุวรรณพานนท์นะครับอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะค่ะ โทษนะคะท่านโทษนะคะ